หนูชื่อเนย หลังจากที่พ่อแม่แยกทางกัน หนูก็อยู่กับย่าสองคน ทุกๆเช้า หนูเดินจากบ้านไปโรงเรียนทุกวัน และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หนูกับย่าจะไปหาพืชผักตามหนองน้ำมาขายเพื่อเป็นรายได้เสริม
แม่ผักขึ้นมาขายกินขาย
ดูเป็นชื่อแม่ก่อนจะ
ฮัลโหลค่ะแม่ ค่ะ ค่ะ แม่จะมารับหนูวันไหนเหรอคะ ค่ะ ย่าจ๋า แม่โทรมาบอกว่าเสาร์เนี้ย แม่จะมารับหนูไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพ จะไม่ได้อยู่กับย่าแล้วนะ
จะไม่คิดถึงย่าเหรอ อ
คิดถึงอืยู่
ม
ย่าดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้า
อยู่คนเดียวอะ
อ่า เราไปก็ตั้งใจเรียนนะ
จ้า
เป็นเด็กดีนะ
จ้า
อันนี้ด้วย อันนี้ก็
สวัสดีเพื่อนๆ ทำอะไรอยู่หรอ
อ้าวเลย พวกเรากำลังติวหนังสือกันอยู่อ่ะเธอมาติวด้วยกันสิ
เรามีอาหารให้พวกเธอชิมด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
นั่นสิ มันคืออะไร
มันคือไข่เจียว ใส่ไข่ผาม และข้าวจี่ราดซอส ไข่ผำ
โอ้โห มันดูน่ากินมากเลยอ่ะ ไหนลองเอามาชิมดูสิ อือหือ อร่อยมากเลย กรุบกรุบกีต้าลองชิมดูสิ
เอ่อเดี๋ยวนะ ไข่ผำมันคืออะไรหรอ ลักษณะมันเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ ไข่ผำหรอ หรือที่เรียกว่า ไข่น้ำ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยนะ
โห หืม อร่อยมากเลยอ่ะ ดีเนาะเลิศอ่ะ ปันปันลองดู
ลองดูเร็วลองดู อร่อยมาก
หืม อร่อยมากเลยอ่ะ เธอทำแบบไหนหรอ ฉันขอสูตรบ้างสิ
ได้สิ ไม่มีปัญหา
ฉันกับเพื่อนนำไข่ผำหรือไข่น้ำมาต่อยอดโดยการขายออนไลน์เพื่อเป็นรายได้เสริม และฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้นำของกินบ้านๆที่ต่างจังหวัดมาให้เพื่อนบ้านในเมืองได้มีโอกาสลิ้มลองรสชาติที่แตกต่างเหมือนกับคำว่าของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ